สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ เปิดทัศนคติตูนบอดี้สแลม นี่แหละโลกต้องการผู้ชายแบบนี้ ยกให้เป็นครอบครัวตัวอย่างจริงๆค่ะ สำหรับครอบครัวของก้อยรัชวิน และตูนบอดี้สแลมทั้งคู่ แต่งงานสร้างครอบครัวจนมีลูกด้วยกัน2คน น้องทะเลและน้องเวลา เราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นของพวกเขาบ่อยครั้ง จนทุกคนติดตามและชื่นชอบจำนวนมาก ทั้งนี้หนุ่มตูนเผยในรายการคุยกับอุ๋ยกับทัศนคติที่หลายคนต่างชื่นชม หลังสาวก้อยบอกว่า ช่วงนี้พี่ตูนบอกรักเกือบทุกวัน โดยหนุ่มตูนบอกว่า เรารู้สึกขอบคุณเขา เรารู้สึกว่าไม่อยากบอกสิ่งเหล่านี้ แค่วันสำคัญวันครบรอบวันวาเลนไทน์ ผมเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายนิดนึงคือ อุบัติเหตุ เราก็เดินทางตลอดเวลาแม้กระทั่งสุขภาพ ผมเองทำให้รู้สึกว่าอยากรักษามวลแบบนี้ในบ้าน อยากให้เขามีรอยยิ้ม รู้สึกได้ทำหมด แล้วบอกรักกันทุกวัน ทำดีให้กันทุกวัน ไม่มีติดค้างได้ไปเที่ยวทุกวันได้ทำดีที่สุด กับลูกได้ทิ้งสิ่งที่ดีที่สุดไว้กับลูก ไม่อยากให้มันเป็นมวลของความรู้งี้ทำงี้ เพราะมันไม่มีใครรู้จริงๆ ในขณะที่ชาวเน็ตจำนวนมาก ยกให้เป็นสามีแห่งชาติ และคุณพ่อดีเด่น ต่างแสดงความเห็นชื่นชมกันบอกว่า พี่ตูนพูดดีมากๆค่ะ ทำทุกวันให้ดีที่สุดจะได้ไม่เสียดายกับสร้างความทรงจำดีๆไว้ให้กันค่ะ อยากให้มีพี่ตูนเป็นล้านล้านคนเลย พี่ตูนไม่ควรไม่คนเดียวค่ะ ถ้าผู้ชายทุกคนคิดเหมือนกับพี่ตูนคงดีมากนะคะ และก็เป็นโชคดีของคู่พี่ค่ะ ผู้ชายแบบพี่ตูนไม่ควรมีคนเดียว โลกจะน่าอยู่ขึ้นเยอะมากๆ ขอบคุณที่แชร์ความคิดความรู้สึกอยากให้ทุกคนได้ยินโชคดีจัง ที่เจอผู้ชายแบบนี้ mindset ใดๆ เนอะน่าสอนลูกชายทุกคน